หมดละ ไหนลองอัพดิ อุ้ยสี่แปด แบบนี้ ได้ control control เพิ่มขึ้นมานิดนึง ในจุดนี้ โอเค อยากได้ handling เพิ่มอ่ะเพิ่ม
มันต้องลบ control แอนลิง
เออ เปลี่ยนเป็นลบ control เดี๋ยว เชี่ยเอ้ยเปลี่ยน handling ไม่ครบ อย่า เอส สี่ ฟรีมาเชลมาอะ
เอ้ยมันใช่คนที่เรายิงมันเหรอวะมันชื่ออะไรวะตัวเอสนำหน้าปะ
ไม่รู้อ่ะ
ดูดิ ไม่ใช่แม่งไอคนที่เรายิงตอนประมาณสองตาก่อนนะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยด่าน
<laughs> ด่าทางตรง
ลักอีกแล้ว
ด่าคุณภาพเลย ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ ด่านนี้ต้อง พี ที อาร์ เลย กูจะเชื่อมันใน P พี ที อาร์ แล้วกูจะชนะไอ้ด่านนี้ เชื่อมั่นใน พี ที อาร์ แล้วมึงจะชนะ
กูเชื่อมั่นในปืนใหม่ว่ะ เอ เอ
ไอ้เหี้ยมึงจะเล่นอุจิฮะอุดุรุอ่ะด่านเนี้ย
เออ
มามามึงเชื่อมั่นใน
ปืนเล่นอีกแล้วไม่รู้
เออมึงเชื่อมั่นในปืนของมึงกับไอ้คาถาไฟอะ ส่วนกูจะเชื่อมั่นในพี
ปืนคาแมนของกูเฮีย
ทีอาร์ เนี่ยมึงใช้คู่กับไอ้ปืนไฟด่านนี้เหมาะเลย
ไม่เดี๋ยวกูกูเอานี่มา Active Delta เฮียอะไรเนี่ย
นี่เอามาไหมวะ กูไม่รู้มันมันเหมือนกับ active กัน skill ของคนอื่นนะไม่ได้กันอะไรเลย
เออ กูไม่รู้เหมือนกันเอามาก่อนเผื่อจะดีเพราะว่าถ้าเกิดโอวัวปืนไฟมายังไงมันก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอยู่ดีอะ
เอาวางไว้ ไอ้ปืนปืนไอ้ปืนไฟไง
เออไม่ไอ้นี่มันอาจจะป้องกันอะไรได้มากกว่าที่มึงคิดก็ได้นะเว้ย
แต่ว่ามึงลองใช้หรือกูเคยลองใช้แล้วมันเหมือนป้องกันแค่ไอ้พวกแบบไอ้ลูกลูกกลมๆที่ไอ้นินจาขว้างมาอะไรพวกนั้นนะ
นั่นแหละไอ้ไอ้ไอ้ธนูของไอ้ลูน่าด้วย
เออลูน่าเอออะไรพวกนั้นอ่ะ
เอออาจจะดีก็ได้เอาไว้แบบเข้าสงครามตรงแบบตรงที่ปะทะกันเยอะๆจะได้ไม่โดน damage ด้วย
สนับสนุน แต่กูว่าแม่งคาถาไฟโหดกว่า
แต่เนี่ยแหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละบวกกันเดือดนี่วางไปเลยเฮีย ดีจริงเหรอวะดีจริงหรือแค่หลอก
ดีจริงไหมก็ลองใช้ดู
เฮียปืนโคตรแรง โดนสามนัดตายเลยเหี้ย
ปืนเอเออ๋อกระสุนมันเท่านั้นไง เท่า เอ็ม สองห้าศูนย์เลย สามนัดก็คือหนึ่งร้อยกว่าละ
อะไร จริงๆเนี่ย
อ่ะกูวางจุดร้อยละ
เฮ้ยกูวางบังเกอร์ตรง ตรงที่มันกระโดดลงมาเนี่ยมันมันจะเวลามันโดดลงมามันจะโดนอะไรวะ
ก็ อ๋อไอ้แต่ถ้ามันวางได้มันก็คือไม่มีปัญหา
มันเอาไว้ทำเหี้ยอะไรวะกูอยากรู้เหมือนกันไอ้ป้องกันเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
อุ้ยโอ้โห บัฟหมอไม่งทำให้แบบ ยกไวขึ้นโคตรเยอะอะ
ใช่เหรอวะ ไอ้บัฟหมอไอ้หมอผู้หญิงนะ
เออ เออ เฮ้ยมันทำให้แบบ บังเกอร์กูมันทำให้แบบขึ้นสลิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย A ยึดได้ B ยึดได้เอา C D โดนยึด ก็เพิ่งรู้ไอ้ธนูลูน่ามีสามนัดแล้ววะ
ใช่วะ
เออรู้
มันโดน buff เหรอ
ไม่ไม่โดนดีดีขึ้นไงมีสองนัดปกติมีสองนัดเนี่ย
ไปไปยึดซีไปยึดซี
ไปไปเอาซีคืน
โอ้ยเฮ้ยดูดู
ไปเอารู้มีอะไร
แม่งกระโดดมายิงกู
ไอ้เหี้ยรู้รู้กระโดดมายิงไม่ใช่อาหวังเลย
กระโดดมายิงกูจริงๆด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเออรู้แม่ง skill จากไอ้หวัง
โอ้แม่ง ไอ้เหี้ยลูกซองยิงกูจากระยะยะนั้นนะนะกูตาย
เอ้ยกูโดนกันเนาะ
วะ เกิดจากอะไรวะน่ะ เหี้ยยิงโคตรไก่เลย
เหี้ยฟุกเหรอว่ามันใช้อะไร ดีดีดีไอ้เหี้ยเรายึดได้หมดมึงเห็นยังโอม กูเชื่อมั่นใน พี ที อาร์ ปุ๊บชนะเลย
ไอ้เหี้ยแม่ง กูเชื่อมั่นใน
เอ เอส เอช เอ เอช เอส มันชื่ออะไร
เอ เอส เอที่แสนเชื่องช้าของกู
ไอ้เหี้ยขอแค่มึงเชื่อมั่นเว้ยมึงก็จะชนะ
กูว่ากูอาจจะต้องไปเพิ่ม handling ให้มันแล้วจริงๆอ่ะ
ว่าถ้ามึงแบบเน้นยิงระยะใกล้ก็เพื่ออะไร เพราะยังไงมึง
ไปไปเอไปเอ
อืมกูแก้แค้นไอ้ลูกซองได้โอม
แม่ง
กูมีจุดเกิดตรงแถวจุดบีอะ
นี่มันเอาบีเราไปแล้ว
ไปเลย พี ที อาร์ กูจะต้อง ไอ้เชี่ยแม่งไอ้น้องวายุมันดึงหนี เชี่ยเชี่ย
มาเลยมาบวย
อืม ชิดด้านหลังเหรอไอ้เหี้ย เฮียโอมึงฆ่าไอ้คนที่ก็ฆ่ากูอะ เยอะมาก มันยิงกูปุ๊บมึงฆ่ามันเลยแต่มึงฆ่าช้าไปโอม
ยิงไม่ได้ฆ่าใครเลยสัตว์
เอ้าก็เห็นมันมันตายแล้วเห็นมึงเดินผ่านมาเนี่ย
กูไอ้เหี้ย
เชย จะไล่ล่ากูให้ได้เลย
ปืนที่แสนเชื่องช้าของกูไอ้เหี้ย กูเหี้ยหมอแม่งกระโดดมายิงสัตว์
อืมกูคิดที่อะไรวะครับเอ้าเฮียจุดเกิดอ๋อคะแนนกูยังไม่ถึง
หมอมันนี่ก็ผีเลยเหี้ยวิ่งมากระโดดยิงกระโดดยิงแบบ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ช่วยกูด้วยหมอหมอ หมออยู่แถวนี้ใช่ไหมหมอ เนี่ยหมอมึงทำอะไรอยู่เนี่ยหมอ เออไอ้เหี้ยมัวแต่แอบไม่เจริญแล้วมึงอะ อยู่ไหนแล้ววะ
ยิงธนูเข้าหัว เฮ้ยเฮีย
โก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 
C C C D E
เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยยิงไม่โดน
Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
อืม
เอา B เอา C เอา E เอาทุกแม่งทุกอย่างอะ
อืมกวางจุดเกิดตรงใกล้จุดบีอม
เนี่ย
แกไม่รอดแน่ไอ้เหี้ย
ยังไม่รอดแน่คนอีสาน
อืม บอกเลยอะถูกบุกแน่นอน
เอวีวันไดโจบุ
Smoke barrage ready.
อุ้ยเหี้ย
เชี่ยมันเอาเอ
ทีมเราโคตรแอมไฟเลยวะ ทีมเรามันดุจังวะ
แต่ก็ไม่ดุเท่าเพียงกูเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูล้มละ หมอ
เหี้ย รู้กับกูเหรอ
หมอ
หมอไม่รู้หมอชุบหมอหมอจะไปยึดจุด
หมอไอ้เหี้ยเอ้ยหมอไปที่จุดแล้วไอ้เหี้ย
หมอบอกหมอไม่รู้หมอจะเอาคะแนน
เฮ้ยหมอหมอเห็นกูแล้วหมอเห็นกูแล้วหมอเห็นกูแล้ว เออ จำได้ยิ่งอย่ามาหมอไอ้สัตว์
เชี่ย
ไม่ใช่ต้องแต่จะยึดจุดเนี่ยหมอคนนี้ฉลาด เป็นกูแรงไอ้เหี้ย
อื้อหือเต็มเลยแม่งมันจะตีบีคืนเลย มันจะเอาบีคืน
มาจะเอาคืนเนี่ยเหรอ มันควรจะปล่อยเมาส์ได้เลยพวกนี้ไอ้เหี้ย
กูพลาดแล้ว
เฮ้ยมึงเลิกแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเหรอ
เชี่ยแม่ง อื้อหือ
ไอ้สัตว์
เลิกแล้วพอแล้วเอาอีกแล้ว ไหลซีไหลซี
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูโดนเลิกแล้วพอแล้วเอาอีกแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งกู เดินเข้าหาพี่โล่ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกูเดินเข้าซีมาพี่โล่แม่งจุกกูเลย
มึงโดนมันดึงเหรอไอ้เหี้ย
ไม่กูวิ่งเข้ามาไงกูแบบวิ่งชนมัน วิ่งชนพี่โล่ไอ้เหี้ย
ไปเวลซีมาคืนครับ
กำลังคืนคืน นี่คือคนกำลังมา
อืม โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยตอนหมอมันยิงฮิวกูอะ ความรู้สึกโคตรเหมือนนั่นเลย
อะไรวะ
ฮิวกูเหมือนโดนแฟดไอ้เหี้ย แบบสีแดงสีเขียวๆสว่างสว่าง เหมือนโดนแฟด
อ๋อไอ้ฮิวของไอ้คิวของไอ้หมอผู้ชายนะ
เออ นึกว่าโดนแฟดไอ้สัส
มันก็อันนี้อยู่เลย
นั่นน่ะ ไอ้ เย้ยเห็นไหมโห
ยิงว่า
เชื่อมั่น
เชื่อมันเอเอ็นเฮด
กูเชื่อมั่นใน พี อาร์ อ่ะขอแค่มีปืนที่มึงเชื่อมั่นแล้วมึงก็เชื่อมั่นตลอดเว้ยว่าชนะไอ้สัสเนี่ยด่านนี้นะที่มึงแบบแพ้บ่อย
เออ
แต่เราเชื่อมั่นไง
เป็น
เราเลยชนะ ปืนที่เราเชื่อมั่นไอ้เหี้ย
มันยกช้ามากเลยต้องไปเพิ่มแฮนดิ้งเนาะ
มึงเน้นระยะประชิดอยู่แล้วเหี้ย ส่วนใหญ่ไอ control กับไออะไร stability ใช่ไหมถ้ามึงปรับเป็นยิงหนึ่งนัดนะมันก็ไม่ค่อยมีผลมากเนี่ย
นั่นแหละ
ถ้ามึงจะยิงแจะมีหนึ่งนัดนะมึงก็แบบไม่ต้องสวนนะก็ได้ แล้วมัน control มันเอาไว้ปรับตอนยิง auto เนี่ย